สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับวันนี้จะมารีวิวของอีกแล้วฮะเป็นของที่ซื้อมาเองนะครับผมย้ำว่าซื้อมาเองฮะ Xiaomi ครับผมนั่นคือไม้เซลฟี่ครับหลายๆคนคงจะรู้จักไม้เซลฟี่ดีแต่ดูแปลกนะครับช่วงหลังนี้เหมือนจะเสื่อมความนิยมไปเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะว่ากล้องหน้ามันมีความกว้างของมุมภาพมากเพียงพอจนไม่ต้องใช้ไม้เซลฟี่กันแล้วครับแต่จริงๆแล้วไม้เซลฟี่ก็ยังให้มุมมองที่น่าสนใจและมีประโยชน์หลายอย่างครับเจ้าไม้เซลฟี่ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับยี่ห้อ Xiaomi ครับผม Xiaomi ก็โอเคนะเขาก็ทำมาขายในระดับแบบ เหมือนกับว่าโลกนี้เนี่ยก็ Xiaomi จะครองโลกหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะเป็นสินค้า Made in China นั่นแหละนะต้องบอกไว้ก่อนว่าไม้เซลฟี่ตัวนี้ครับมีความพิเศษแตกต่างจากของอื่นอยู่บ้างเล็กน้อยครับผมแต่ที่แน่ๆฮะมาดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ามันอะไรยังไงครับเมื่อหยิบมาครับครั้งแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม้เซลฟี่บ้าอะไรวะอันหนึ่งตั้ง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทขนาดว่าลดราคาแล้วนะครับหยิบชิ้นแรกขึ้นมาด้านบนมีอะไรให้มาบ้างเนี่ยหยิบขึ้นมาปั๊บขึ้นมาฮะเปิบขึ้นมาครับหยิบขึ้นมาฮะในถุงชิ้นแรกที่เราเจอตรงนี้นั่นก็คือรีโมทคอนโทรลครับผมเป็นรีโมทคอนโทรลแบบบลูทูธฮะคุณผู้ชมครับเจ้ารีโมทคอนโทรลแบบบลูทูธตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะถอดออกมาได้นั่นหมายความว่าเมื่อเราจับเจ้าไม้เซลฟี่นี่อยู่เนี่ยเราจะถือกดสั่งงานผ่านตรงที่มือเราเลยก็ได้หรือเราจะถอยออกมาระยะประมาณสิบเมตรครับแล้วก็กดเจ้าปุ่มนี้เพื่อถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอก็ได้เช่นกันครับทีนี้มาดูในส่วนของไม้เซลฟี่ครับหยิบขึ้นมานะครับเขาก็จะมีคู่มือมาให้เรียบร้อยเลยพร้อมกับวัสดุที่เรารู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะเจ้าพวกนี้มันดูพรีเมียมใช้ได้เลยครับมีคู่มือมาให้เรียบร้อยสองฉบับครับผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นคู่มือทั้งคู่ก็อย่าไปเสียเวลาอ่านมาเลยดูเท็ดดี้รีวิวเอาดีกว่าครับผมเจ้าไม้เซลฟี่ตรงนี้พอจับดูฮะเราจะพบถึงความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พลาสติกก้องแก๊งแบบเฮ้ยสิบ ยี่สิบ ห้าสิบบุกนี้เลยนะครับแล้วดูความแข็งแรงนี่โอเคมากๆเลยทีนี้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีไว้ใส่ตรงไหนมันมีไว้ใส่ตรงหลุมนี่ไงมันมีหลุมตรงนี้นะเราก็จัดการฮะเอามาใส่ได้เลยครับผมเอามาใส่เขาเป็นยางนะวัสดุตรงนี้เป็นยางครับเราสามารถใส่ได้พอเราจะใช้งานนะเราก็หยิบเจ้าไม้เซลฟี่ตรงนี้มากดถ่ายชอบชอบจะเป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอก็ได้พอเราอยากจะตั้งขาตั้งไว้แล้วเดินไปไกลๆเราก็ถอดเจ้าตัวนี้ออกมาแล้วก็เดินออกมาพร้อมกับปุ่มรีโมทตรงนี้และสั่งถ่ายได้เลยครับแต่ในโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆหลายๆคนก็สามารถที่จะยกมือขึ้นมาก็ถ่ายรูปได้เช่นกันครับเช่น Samsung หรือ Oppo บางรุ่นครับทีนี้ฮะเรามาดูในส่วนของวัสดุตรงนี้มันมีอะไรพิเศษอะไรทำให้ตัดสินใจซื้อมาตั้ง สี่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับแรกครับคุณผู้ชมครับ โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะ ผมเคยใช้แบบถูกๆละ ปรากฏว่าหลุดบ้างหักบ้าง เพราะหนีบไม่ดีหรืออะไรก็ตามครับผม มันก็เลย เป็นปัญหาที่วัสดุอุปกรณ์ครับ ทีนี้พอมาจับใช้ของ Xiaomi เนี่ยปุ๊บ เรารู้สึกถึงได้เลยว่าตอนไปจับไอตัวไอตัวไอตัว test ของเขานะ ตัว demo อ่ะ เฮ้ย มันแข็งแรงอ่ะ มันขยับเนี่ยมันไม่ได้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไรเลย แล้วมันก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายครับ อันดับแรกครับเรามาดูกันก่อน ถ้าเราจะใช้ครับ เราก็สามารถจะใช้เจ้าตัวนี้อ้าขึ้นมาครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเพื่อใช้กับโทรศัพท์มือถือขนาดที่เราต้องการใช้ได้เลยครับ ผมใน iPhone สิบสอง ก็ใช้ได้นะ อ้าออกมาขนาดนี้นะครับพอใส่มาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะหมุนมันได้อีกแล้ว จะเอาแนวตั้งจะเอาแนวนอนก็หมุนปรับไปได้เลย สามร้อยหกสิบ องศาครับ ทีนี้ครับไอ้เจ้าตัวนี้มันก็สามารถที่จะก้มเงยได้นะ ได้ขนาดนี้เลเวลขนาดนี้เนี่ยก้มเงยจะเก็บนะฮะ จะถ่ายจะพับจะถ่ายในแนวตั้งก็สามารถทำได้ ที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นครับ มันยังยืดได้ด้วยนะ มันสามารถยืดได้ครับคุณผู้ชมฮะ ยืดได้ขนาดนี้ถามว่ามันมากไหม มันไม่ได้มากครับ ไม่ได้มากมายจนแบบโอ้ยต้องยาวมากอะไรมาก แต่ว่ามันเพียงพอต่อการถ่ายรูปเซลฟี่แน่นอนครับ มันยืดจากตรงนี้มาสูงสุดได้เท่าไหร่เนี่ยเก้านิ้วครับคุณผู้ชมฮะยี่สิบสามเซนฮะยืดมาสูงสุดได้ถึง ยี่สิบสาม เซนผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ และที่สำคัญครับสิ่งที่ทำให้เท็ดดี้ตัดสินใจซื้อมาเลยก็คือเนี่ยไอ้ความเป็นด้ามจับของเขานะ มันไม่ใช่แค่ด้ามจับครับ มันมีอีกรุ่นหนึ่งของ Xiaomi เหมือนกันที่เป็นแบบด้ามจับครับ แต่อันนั้นมีไว้จับเฉยๆ แต่ในส่วนของตัวนี้ครับ สามารถจะทำเป็นไตรพอดได้ก็คืออ้ามาสามขาตั้งไปแบบนี้ใช้งานได้ครับ ไปอยู่ที่ไหนเราจะถ่ายเซลฟี่ทำอะไรก็ตั้งตรงนี้ได้เลยครับ จะไปตั้งบนโต๊ะฮะเซลฟี่กำลังถ่ายรูปเอาหงอาหารที่เราต้องการจะรับประทานขนมอะไรตรงนั้น หรือจะนั่งไลฟ์สดด้วยขาตั้งอันเดียวตรงนี้ก็เอาอยู่ครับหากเดินไปห่างไปข้างนอกหรืออะไรยังไงครับ ก็สามารถที่จะยืดขึ้นมาได้ ยืดขึ้นมาแล้วก็ตั้งได้เช่นกันครับทำไมมันทำไมทำไมไม่ตั้งให้มันกว้างๆดูให้เห็นแบบนี้เออมันก็ไม่พอเนาะคุณผู้ชมเนาะก็ทำแบบนี้ครับแล้วก็ตั้งออกมาใช้งานได้เช่นกันครับ ด้วยรีโมทที่เขามีอยู่ตรงนี้อ๋อในส่วนของรีโมทครับลืมบอกไปอย่างหนึ่งก็คือรีโมทตัวนี้มันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะ ใช้สาย ไมโคร ยู เอส บี ที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับ หรือหากไม่มีไปแวะซื้อตามร้าน ยี่สิบ บาทมีขายเยอะแยะเลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาใส่แบตเตอรี่ครับ แบตหมดก็เสียบชาร์จ แล้วก็ใช้งานได้ตลอดจนกว่ามันจะพังครับ ด้วยวัสดุที่มันไม่ได้ก้องแก๊งเลยเอามาใช้งานเนี่ยผมรู้สึกอุ่นใจมากในการที่เอาโทรศัพท์เครื่องละหลายหมื่นบาทของเราเนี่ยเสียบไว้กับเจ้าไม้เซลฟี่ตัวนี้ครับในการที่ใช้งานในการท่องเที่ยวต่างๆ ขนาดเล็กและมีน้ำหนักเบามากๆเลยครับ คุณผู้ชมสนใจก็ลองดูที่ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเท็ดดี้ฝากลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วสำหรับคุณผู้ชมที่ ต้องการของพรีเมียมมาใช้กับโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมครับ ใส่กระเป๋าถือใส่อะไรก็ไม่เกะกะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็สามารถถ่ายรูปหมู่ได้โดยที่มีเราอยู่ในรูปนั้นด้วยครับ เพราะปกติคนถ่ายมักจะไม่ค่อยได้อยู่ในรูปครับ จากนี้ฮะตั้งขาตั้ง Xiaomi ไว้เลยครับ ผมติดโทรศัพท์มือถือให้เรียบร้อยหยิบรีโมทออกมาครับ แล้วก็วิ่งออกไปถ่ายรูปกลางไปตั้งท่ากับเพื่อนของคุณผู้ชม และกดรีโมทช็อปขึ้นมาถ่ายรูปตรงนี้ แค่นั้นก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ได้มีอะไรยากครับคุณผู้ชมครับ เราก็กดปุ่มเจ้าตรงนี้ค้างไว้ครับ ผมกดปุ่มเนี่ยเปิดเขาไว้ค้างในการใช้งานครับ โอ้สงสัยจะแบตหมดนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันใช้ยังไงนะ กดปุ่มในการใช้งานครับ กดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีไฟขึ้นมาจากนั้นเราก็เปิดบลูทูธในโทรศัพท์มือถือของเราค้นหาและจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยครับ ใช้งานได้ง่ายมากครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ